สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราพามาดูกุหลาบที่เราเรียกชื่อไม่ถูกสักที Traditional Home 2004 ค่ะ บานแล้วนะ ดอกใหญ่ด้วยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ Traditional Home นะคะ เป็นกุหลาบที่กลีบค่อนข้างแน่น กลีบหนาเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เกสรข้างในนะเป็นสีเหลือง เป็นกุหลาบที่กลีบแน่นมากค่ะ สีแดงสดเลยนะคะ แต่ว่าน้องเป็นกุหลาบไม่มีกลิ่นค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ Traditional Home 2004 หลังจากที่เราบำรุงเขานะคะ 1 เดือน เขาก็ออกดอก ให้เราชื่นใจแล้ว รอบนี้น้องดอกค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นที่น่าพอใจ แล้วก็เราจะมาอัปเดต Lady of Charlotte ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ Lady of Charlotte บานเต็มที่แล้วนะคะ คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะโรย Lady of Charlotte เขาสวยนะคะเพื่อนๆ แต่กลีบเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ หรือว่าเมืองไทยร้อนก็ไม่รู้ เราเห็นในวอล์กของเกาหลีอะค่ะ หรือว่าญี่ปุ่นนี่แหละ ดอกใหญ่สวยมาก Lady of Charlotte นะคะ เขาจะเป็นแบบสีชมพูหรือสีส้มพีชเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะเหมือนแบบมีจิตรกรเอกเนาะ ระบายสีทองลงไป เป็นดอกกุหลาบที่อร่ามมากเลยค่ะ แต่ว่าเนี่ยเขาโรยแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเคลียร์พื้นที่สำหรับแก๊งเด็กใหม่ พื้นที่ตรงนี้อะค่ะ จริงๆเป็นพื้นที่ทิ้งวัสดุก่อสร้างนี่แหละของที่บ้าน เลดบาคาร่าค่ะ ก็ออกดอก เอ้ย ไม่ใช่ออกดอก ออกยอดตุมๆให้เราแล้วค่ะ โมนาลิซานะคะ กุหลาบสีแดง เราก็ไปเห็นในช่องประการนะคะ ก็ซื้อตามประการมา ดอกสีแดงนะคะ กิ่งก้านค่อนข้างแข็งบานทนค่ะ โมนาลิซา พื้นที่ส่วนนี้จะรกหน่อยนะคะเพื่อนๆ เราก็ให้ดูตามสภาพจริงเนาะ นี่เป็นทีโรสต้นแรก เราก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้อะค่ะ สำหรับแก๊งกุหลาบใหม่ เข้าวงการกุหลาบค่ะ เข้าแล้วก็ออกไม่ได้ พื้นที่จำกัดเนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็เลยพยายามเคลียร์ Coffee Break ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นดอกหญ้า Russian Blue ค่ะ Russian Blue ก็ยังบานทนนะคะ คือเขากลีบค่อนข้างแพ้แดดก็จริง แต่ว่าเขาก็ร่วงหลายวันนะคะ กว่าเขาจะร่วง เราก็จะ ถ้าหมดชุดนี้ก็คงจะพักต้นสักพักหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันเนาะ ว่าเขาจะออกสีม่วงมากกว่านี้ไหม Russian Blue ค่ะเลี้ยงง่าย เชื้อราก็ไม่กวน แมลงก็ไม่กวน แคมาแตงค่ะ เริ่มโรยแล้ว ดอกไหนโรยก็เด็ดออกนะคะ แคมาแตง เขาจะเหมือนคล้ายๆทรงเขาจะเหมือนดอกซากุระอะค่ะ กลีบ บาง กลีบมีไม่กี่ชั้นเอง แต่ว่าเขาน่ารักตรงที่ว่าเกสรตรงกลางของเขาอะค่ะเพื่อนๆ มันจะเหมือนกับใส่ขนตาปลอมอะเนาะ ขนตางอนๆ เราปลูกแคมาแตงไม่ค่อยดกค่ะ หรือว่าต้นเขายังไม่สมบูรณ์ก็ไม่รู้ แต่ว่าเราก็พอใจนะคะ เขาน่ารักจริงๆ แคมาแตง นี่ค่ะเพื่อนๆ ช่อนี้ดกอยู่ ก็ได้นะ ได้อยู่นะ แคมาแตงค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงง่าย เชื้อราไม่กวน แมลงก็ไม่ค่อยกิน น้องน่ารักนะคะ เป็นสีชมพูหวานๆ สีชมพูพีชหรือเปล่า ถ้าสีชมพูออกส้มจะเรียกชมพูพีชเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่น้องสวย กลีบน้องจะบางๆนะคะ น้องกลีบบาง แต่ว่าน้องมันน่ารักตรงที่เกสรตรงกลางเนี่ยค่ะเพื่อนๆ จะเหมือนแบบใครติดขนตาให้เนาะ งอนๆ เหมือนติดขนตาปลอมอะค่ะ น่ารักมากเลย แค่มาแต่ง ชาดาวินค่ะ ได้อยู่นะ ทนอยู่นะ 1 ดอก 2 ดอก 3 ดอก 4 ดอก แล้วก็มีตูม ชาดาวินนะคะ ก่อนที่เขาจะบาน ดอกตูมเขาจะเป็นสีเหลือง เวลาบานแล้วเขาจะเป็นสีครีม นี่ค่ะ น้องกลมๆ น้องกลมๆ น่ารักค่ะ นี่ค่ะ ดอกที่บานเมื่อวาน ก็ถือว่าอากาศเย็นมั้งคะ ทำให้เขาค่อนข้างทน เพราะว่าช่วงดอกแรกนะคะ เขาบานแค่วันเดียว เรามาถ่ายอวดเพื่อนๆก็ไม่ทัน เราไปโดนเขานิดเดียวเขาก็ร่วงหมดเลย แต่ว่ารอบนี้น่าจะอากาศเย็นขึ้นนะคะ ถ้าเกิน3วันสำหรับเราคือทนนะคะเพื่อนๆ ชาดาวิน น้องมองเคอค่ะ น้องมองเคอ ก็มีดอกมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ยอดแดงๆมาแล้ว อันนี้เป็นซุ้มตัวใหม่เรานะคะ เราก็จับพันขึ้นซุ้ม ข้อดีของการพันขึ้นซุ้มเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เขาจะแตกตาดอกจากข้างล่างขึ้นมา ถ้าเราไม่พันขึ้นซุ้มเนาะ ก็คือมองเคอค่ะ เขาจะเป็นกุหลาบพุ่มสูง เขาก็จะไปออกดอกตรงยอด น่ารักเหมือนเดิม น้องมองเคอสีชมพูของเรา ใบกุหลาบที่สวนก็เป็นเชื้อราเหมือนสวนเพื่อนๆนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าเก่าไม่ไปใหม่ก็ไม่มาเนาะ ใบเก่าร่วงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็มีนะเชื้อรา เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อย่าไปซีเรียส ใบเก่าไปใบใหม่ก็มาเนี่ยค่ะ มันก็เป็นตามวัฏจักรนะคะ เก่าไม่ไปใหม่ก็ไม่มา เนี่ยค่ะเพื่อนๆ จากเราบำรุงเขาเนาะ 1 เดือน ขออภัยเพื่อนๆนะคะ อาจจะเวียนหัวนิดหน่อย เนี่ยค่ะ อันนี้เราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลยนะคะ อาศัยว่าดอก โรยแล้วเราก็เด็ดออก เขาก็แตกตาดอกมาใหม่ เนี่ยค่ะ แตกตาดอกมาเพียบเลย ดอกก็มีให้เห็นนะคะ ดอกนี้โรยแล้ว โรยปุ๊บก็เด็ดออกค่ะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เก่าไม่ไปใหม่ก็ไม่มา เนี่ยค่ะ แตก ตูมเต็มเลยนะคะ เลี้ยงกุหลาบอยากให้เพื่อนๆใจเย็นๆค่ะ กุหลาบชอบความสม่ำเสมอนะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะ สีชมพู สีชมพูนมค่ะ สีชมพูนมชมพูเลยแหละ เนี่ยเขาก็มาละ2ดอก เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตอีก ต้นหนึ่งค่ะ บูริเวอร์ ขออภัยเพื่อนๆนะคะ อาจจะเวียนหัวนิดหน่อย ย้อนแสงไม่เอ่ย บูริเวอร์ รอบนี้บานทนมากเลยนะคะเพื่อนๆ บานมาเป็นสัปดาห์ละ บานมาเป็นอาทิตย์ละ เนี่ยค่ะ จากเราดูแลเขานะ ต้นเดือนก็คือเราใส่เป็นปุ๋ย สูตรที่เราผสมเองเนี่ยค่ะ ปุ๋ยสูตรเสมอเนาะ 15-15 หรือ 16-16 ก็ได้ เนี่ยค่ะ มีตูมละ อันนี้กิ่งกระโดงนะคะเพื่อนๆ เป็นกิ่งเราปักชำแล้วก็เป็นไดแบ็กก็ตัดออก มูนสโตนค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มมีปลายชมพูชมพูแล้วนะคะ มูนสโตน เพื่อนๆลองใช้สูตรเราดูนะคะ ก็คือใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนี่แหละ ผสมกับปุ๋ยดอกสูตร 8 24 แล้วเพื่อนๆก็ผสมฮิวมิกค่ะ ครึ่งส่วน แล้วก็มาใช้ ต้นเดือนนะคะ อาทิตย์สัปดาห์แรกของเดือน เราก็ใส่ไปเลย 1 ช้อนชา สัปดาห์ที่ 2 ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดผสมไตโกเดอร์มาค่ะ แล้วก็สัปดาห์ที่ 3 เราก็ใส่ปุ๋ยที่เราผสมเองปุ๋ยเคมีค่ะ สูตรเสมอ บวก 8 24 ปุ๋ยดอก แล้วก็ผสมฮิวมิกค่ะ รอบหนึ่งซื้อไปนะคะ เพื่อนๆคุ้มมาก ใช้ได้นานมาก ถึงแม้อาจจะไม่ดีเท่าปุ๋ย จากสวนดังๆนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นปุ๋ยประหยัดแต่ก็เห็นผลค่ะ ได้ผล เราก็ดูแลตาม สวนเราตามงบประมาณเราเนาะ เราจะไปแข่งกับสวนที่เขา ทำแบบเพื่อจำหน่ายก็คงไม่ได้ แต่ว่ารับประกันค่ะ สูตรนี้ได้ดูดอก ควีนสิริกิติ์ค่ะเพื่อนๆ เริ่มมีแววสวยแล้วนะ ควีนสิริกิติ์ ถึงแม้รอบนี้เขาจะยังดอกเล็กอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าได้ดูดอกเราก็ชื่นใจแล้วนะคะ จากปกติควีนสิริกิติ์อะค่ะ ของเราดอกเล็กมากเลย จิ๋วหลิวมากเลย เราบำรุงเขา1เดือนเขาได้ขนาดนี้เราก็ดีใจค่ะ ก็คาดว่า ชุดต่อไปคงจะดอกใหญ่กว่านี้ ต้นมะละกอคุณแม่ค่ะ เลดอีเดนค่ะเพื่อนๆ ติดตูมเห็นตูมเห็นยอดแล้วนะ ตูมแดงๆแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าบานทนบานนานนะคะ ยกให้น้องคนนี้เลยแมรี่โรส บานเป็นอาทิตย์แล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แมรี่โรสเนี่ยกลีบเขาหนามากแข็งมากค่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมด้วย ถ้าใครชอบกุหลาบที่บานทนกลีบแข็งก็คือแมรี่โรสนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ